สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับอุ้มกินเที่ยว
อุ้มกินเที่ยว
วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอ ยำปลาเซลมอนนะคะ ยำกุ้งแล้วก็ตำข้าวโพดไข่เค็ม
เดี๋ยวจะ บาสบิ
ยำปลาเซลมอน น้ำจิ้มยั่วๆจ้า ไข่เค็ม อ้าวคน มาคน คนให้เข้ากัน
ปวดฉี่เหรอ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มากินที่ทุ่งนายามเย็น บ้านสวนริมนาของเราเอง อาชิม สุดยอดเลยอ่ะ ปูอัด ปูอัดใส่วาซาบิ บึ๋งบึ๋งบึ๋ง พูดเลยพูด
บึ้งบึ้งบึ้ง
ถามว่านี่คุยกันเด้อคุยกันเลยอะ
อร่อยไหมแซ่บไหม แซ่บไหม
แคบ โอ้ยสบาย
จีพูดด้วยจีพูดด้วย
อร่อยจังเลย
พูดดังๆ
อร่อยจังเลย
อร่อยจังหู แต่ว่า มันสดมากๆเลยเซลมอนอ่ะมันเลยเนื้อมันจะนุ่มๆแล้วก็หวาน หวานของเนื้อปลา
มาพูดด้วย
แซ่บ
อืม แซลมอนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แซ่บ
จี
อือหือกุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อือหือ
พูดดังๆ
ทุ่งนายามเย็นก็จะอากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ ก็เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นกัน
หนาวจะตาย
เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นกันสนุกสนาน ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็
จบคลิปแค่นี้
จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดตาม เพื่อให้อุ้มมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วย เย้